สวัสดีจ้าอ่ะมาดูวิธีการประกอบเครื่องรุ่นนี้กันนะครับนี่นะเครื่องอบรุ่นใหม่นะครับอ่ะวิธีประกอบประมาณนี้เลยนะครับ ชิ้นส่วนก็มาประมาณนี้มีล้อให้ ทั้งหมดสี่ล้อนะครับที่ติดไปกับอ่า ตัวประกอบ มีล้อส่วนตัวนี้เนี่ยคือจะมีติดมากับตัวนี้เลยนะครับคุณลูกค้าก็หมุนออกได้เลยเนาะ ใส่ทั้งหมดสี่ล้อนะครับขันให้แน่นๆนิดนึงจะได้ ไม่หลุดนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางร้านเรานำเข้ามาวิธีประกอบก็ไม่ยากครับง่ายๆตามที่เห็นนี้เลยอ่านรอดูแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวทางร้านจะประกอบให้ดูสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปใหม่ๆนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอการประกอบนะครับเดี๋ยว วิดีโอการใช้งานเนี่ยทางร้านจะจัดส่งให้แบบละเอียดอีกทีนึงเนาะอ่ะรอบนี้เรามาดูวิธีการประกอบกันก่อนนะครับอ่ะชิ้นส่วนก็ประมาณนี้ตัวนี้เป็นส่วนขานะครับ เป็นส่วนขาของมัน ขันล้อให้แน่นๆเลยเนาะเวลาที่เราใช้งานไปนานๆนะครับถ้าเกิดว่าเราขันไม่แน่นเนี่ย มีโอกาสหลุดได้นะครับเดี๋ยวเครื่องจะล้มเอาเนาะขันให้แน่นๆใช้ อ่าเบอร์นี้นะครับ เบอร์สิบสี่ ใช่ไหม
อืม
เป็นเบอร์สิบสี่นะครับเบอร์สิบสี่เตรียมไว้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ทางร้านไม่มีแถมไปให้นะครับคุณลูกค้าต้องอาจต้องอาจจะต้องจัดหาเอานะครับเป็นเบอร์สิบสี่นะครับที่สามารถขันกับตัวน็อตได้ สำหรับน็อตล้อนะครับเบอร์สิบสี่ ส่วนพวกนี้ก็ เป็นตัวประกอบต่างๆ ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะเราจะได้เห็นกันว่า ตัวนี้ต้องทำยังไงจะดูด้านล่างเพื่อเก็บรายละเอียดให้มันดูสวยงามส่วนตัวนี้เนี่ยจะอยู่ด้านบน เป็นตัวสวมใส่ช่วงขานะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งเนาะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้วมีข้อสงสัยต่างๆก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะเป็นวิธีการประกอบเนี่ยเป็นเครื่องเป็นเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งนำเข้ามา อ่ะลูกค้าจะจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เออเนี่ย อ่ะเป็นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนวิดีโอการใช้งานเนี่ยพ่อค้าจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการใช้งานรุ่นนี้เนี่ยคร่าวๆจะเป็นในลักษณะแบบไหนแบบละเอียดนะครับก็คือ อ่าสามารถตั้งเวลาได้ตั้งระดับความแรงสามารถเลือกอ่า ระดับผมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะจัดส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับส่วนพวกนี้คือเขาจะประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วที่เป็นตัว ตัวใส่ท่อนะครับ นี่ก็เป็นขวดจุกน้ำเดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันต่อนะครับตัวนี้คือเราใส่ล้ออยู่
อ่าโอเคไปเลย
อ่าตัวนี้เป็นจุดที่เราจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับเป็นจุดปล่อยน้ำทิ้ง ถ้าเป็นไปได้ ปล่อยน้ำทิ้งสักวันละหนึ่งครั้งก็ยังดีครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอ่ามีเวลาเพียงพอเนาะอยากให้ปล่อยน้ำทิ้งบ่อยๆครับถ้าเกิดว่าเราอ่าเราไม่ปล่อยน้ำทิ้งบ่อยๆเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการตกตะกอนทำให้ตัวกระตุ้นในตัวเครื่องเนี่ยอ่าไม่ทำงานนะครับถ้าเป็นไปได้ อยากให้ปล่อยน้ำทิ้งตัวนี้เป็นตัวปล่อยน้ำทิ้งนะครับก็หมุนมาในมาในลักษณะแบบนี้เลยก็น้ำมันก็จะ ไหลออกมานะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยน้ำไว้ข้างในเนี่ยนานๆนะครับบางทีมันจะขึ้นสนิมได้นะครับแล้วเราก็ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะเป็นออกแบบสีเหลืองๆนะครับแบบสีเหลืองๆที่ออกมาจากตรงนี้แนะนำว่าให้ ปล่อยทิ้งทุกวันได้ยิ่งดีครับน้ำจะได้แบบใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็การตกตะกอนของน้ำการขึ้นสนิมต่างๆเนี่ยก็จะช่วยลด ได้เยอะนะครับได้เยอะมากสำหรับเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับส่วนคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ชุดนี้ มันเป็นจุดที่ ใส่น้ำเวลาที่เราใส่น้ำเนี่ยคุณลูกค้า ใส่ประมาณนี้ก็พอนะครับก็คือให้ใส่ อยู่ในระดับประมาณนี้ไม่ต้องเกินนี้นะครับแล้วเวลาที่เราใส่คือให้ให้ปิดฝาตรงนี้ให้สนิทนะครับให้ปิดให้สนิทเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่สนิทเนี่ยโอกาสที่จะอากาศเข้ามันก็ มีเยอะเพราะว่าถ้าอากาศเข้าปุ๊บเนี่ยน้ำจะลงไปในตัวเครื่องทั้งหมดนะครับแล้วมันก็จะไปท่วมท่อ คล้ายๆแบบเป็นเป็นตัวท่อที่จะปล่อยควันออกมาแล้วควันมันก็จะไม่ออกนะครับแนะนำว่าให้ใส่น้ำประมาณนี้เนาะและเวลาที่เราใส่นะให้ใส่คว่ำไปเลยทีเดียวนะครับปึ๊บไปทีเดียวเลย ไม่ต้องแบบค่อยๆเทลงไปนะครับเทลงไปในทีเดียวในรอบเดียวได้เลยเนาะอ่ะส่วน ส่วนตรงนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น นะฮะประมาณนี้เดี๋ยวพ่อค้าให้ดูเนาะ อ่ะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวทิ้งน้ำ คือเวลาไอน้ำออกมานะตัวนี้คือเป็นส่วนที่เราจะ ทิ้งน้ำพอผลักขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาจะ แล้วก็เอาไปทิ้งได้เลยนะครับอ่ะวิธีใส่ก็ใส่ง่ายๆอ่ะใส่ประมาณนี้ใส่แต่ว่าให้เอาท่อนี้ใส่ก่อนนะครับ
แผ่นกันร้อนไม่มี
อ่าใส่แบบนี้เนาะแล้วก็ผลักลงมาแบบนี้ก็แน่นแล้วอ่ะมาดูวิธีการ วิธีประกอบกันต่อนิดนึงนะครับ
ข้างล่างไหน
ใส่รอแล้ว
อ่านี่คือใส่ล้อให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาใส่ส่วนประกอบจุดอื่น อ่ะ ลักษณะแบบนี้ นะฮะ
อืม
ตัวนี้ก็ให้สวมมีน็อตขันจากข้างบนข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ
แกเบอร์สิบสี่
ตัวนี้ก็ขันให้แน่นนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าไม่แน่นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ อ่าตัวนี้คลอนได้ ครับขันให้แน่นๆ ส่วนที่เป็นสองตัวนี้ก็คืออาจะช่วยเก็บงานอีกทีหนึ่งครับเพื่อให้มันดูสวยงาม ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับคือเป็นตัวครอบ เก็บงานน็อตเพื่อไม่เห็นน็อตส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นตัวที่อยู่ด้านบน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ครับ อ่าตัวนี้ก็สวมลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ มันจะมีมุมของมันด้วยนะครับถ้าไม่มีมุมถ้าเกิดว่าเราเข้าไม่ถูกล็อกเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ลงตัวลักษณะแบบนี้ อ่าหลังจากนั้นก็ใช้น็อตขันไว้ครับ วิธีการประกอบช่วงขา ก็ประมาณนี้นะครับ พอเราขันขายแน่นปุ๊บ ก็ ก็ถือว่าเสร็จเลยนอกจากนั้นเราก็จะมาหมุนน็อตตัวนี้ออกอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้ขอนเอาไว้ขันกับช่วงขา ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธี การที่เราจะเอา ขาตัวนี้สวมใส่เนาะเอาขาสวมใส่ปุ๊บแล้วก็เอาน็อตสี่ตัวที่มีอยู่ใน ในตัวในตัวขาเนี่ยครับขันให้แน่นอีกทีหนึ่งเท่านี้ก็เสร็จเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเอาตัว ตัวขาตัวเครื่องวางที่ขากันนะครับส่วนวิธีการประกอบก็มีประมาณนี้ครับในส่วนในส่วนที่เป็นล้อขันล้อให้แน่นแล้วก็มาใส่อ่าตัวนี้เข้ากับโครง ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บงานให้มันดูสวยงามนะครับหลังจากนั้นก็ยกเครื่องสวมใส่ได้เลย เนี่ย นี่ครับประมาณนี้หลังจากนั้นก็ขันน็อตลงไป ก็คือเสร็จเลยครับ หลังจากใส่น็อตลงไปเนี่ยก็คือเสร็จเลยก็ขันให้ ให้ครบทั้ง สี่อันนะครับฝั่งนู้นสองแล้วก็ฝั่งนี้สองก็เป็นอันว่าเสร็จครับเป็นอันว่าเสร็จในเรื่องของการประกอบนะครับส่วน วิดีโอหน้าเนี่ยทางร้านจะ อัดวิธีการใช้งานของเครื่องตัวนี้กันนะครับว่าใช้งานในลักษณะแบบไหน นะครับดูหน้าตาดูประมาณคร่าวๆก็จะมีปุ่มเปิดมีระดับ ระดับความแรง การเลือกอ่าโปรแกรมให้เข้ากับเส้นผมว่าเราจะเลือกเส้นผมขนาดประมาณไหน ตั้งอุณหภูมิความร้อนได้ ตั้งเวลาได้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวยังไงเราจะมาลองเปิด เสียบปลั๊กเปิดไฟให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการประกอบขาก็จะมีประมาณนี้เนาะส่วนคุณลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้ว ประกอบไม่เป็นหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ ครับ